ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดูที่เราเก็บได้นะครับ ก็มูฟไฟล์แล้วก็เต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ค้างไว้ที่เมจยี่สิบนะครับ ตอนนี้เมจสำคัญมากนะครับ ก็เอาไว้ ดูดเวทดีๆในอนาคตนะครับ เราก็ต้องเก็บไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้สู้กับ monster มากนะครับ ก็แทบจะหนีทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาครับ ปราบมันแล้วก็มันตายไปแล้วก็แล้วกันไปนะครับ ก็ มาต่อกันครับ เดินมาเรื่อยๆครับ เดินมาครับ รีบวิ่งครับ รีบวิ่งอย่างเร็วครับ อย่าเสียเวลาครับ ภารกิจเราตรงนี้ก็หมดไปแล้วครับ ก็เหลือแค่หนีกลับ บ้านเกิดเมืองนอนนะครับ เราก็อยากกลับบ้านแล้วนะครับ อ๋อก็ขอ save ทีคัดตัดก่อนตายเตือนก่อนชี้หายไว้ก่อนนะครับ save ไว้ก่อนครับ โอเค ไปต่อครับ เดินไปเรื่อยๆครับ เอาเร็วเข้าพวกเธอ นี่ก็เร็วที่สุดแล้วนะ ตอนนี้ก็นั่งเรือกลับมาครับ ไปบุกเมืองเพื่อนเสร็จแล้วก็หนีนะครับ โอ้โหแม่ขับได้เร็วมากนะครับ เหมือนเรือแถวท่าเรือบ้านผมนะครับ ก็ ขับได้สะใจนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ขับไม่ถึงยี่สิบวิครับ ถึงเมืองเราแล้ว ไซเฟอร์ พวกน้องๆไซเฟอร์มานะครับ ฟูจินกับไลจินนะครับ นายไปไหนมาน่ะ อืม การเป็นหัวหน้านี่มันไม่ง่ายเลย ไซเฟอร์บอกนะครับ ฟูจินก็ถามเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ ไซเฟอร์ก็บอกกระจอกนะครับ แค่นี้เอง ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับ คิดที่บอก ทำงานได้ดีมากพวกเธอ ไซเฟอร์อยู่ไหนแล้วน่ะ โน่นไงครับครู เฮ้ย เขาก็เป็นซะอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ กลับโรงเรียนเราได้เลย โอเค สลายตัวครับ รับทราบ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เดินกลับโรงเรียนครับ อ่าไปแล้วครับ เฮ้ย จะไปไหนอ่ะ ไม่รอกันก่อนหรือไง อีเวนอีกแล้ว ไอ้นี่อีกแล้วนะเนี่ย เราไม่มีทางเลือกเราต้องเดินเท่านั้น พระเอกบอกนะครับ โอ้โห เหนื่อยนะครับ เดินในเมืองก็เหนื่อยนะครับ ปกติสู้มาก็เหงื่อไหลใครย้อยนะครับ น้ำท่าก็ยังไม่ได้อาบนะครับ ก็ต้องมาเดินกลับ กลับโรงเรียนอีกนะครับ ก็ใช้เวลาไกลพอสมควรนะครับ คิดดูครับใช้รถขับมานะครับ ขากลับต้องเดินครับ ตอนนี้ก็แวะเข้ามาดูดาบดูอะไรนิดหน่อยนะครับ ดูดูอย่างนั้นแหละครับ เดี๋ยวแวะไปร้านไอเทมนะครับ ดูว่ามีอะไรน่าซื้อน่าใช้อะไรบ้าง อืม ยังไม่สำคัญนะครับ เงินเราก็น้อยด้วยตอนนี้ อืม ไม่มีอะไรไปก่อนครับ นี่ครับคือบ้านเซลล์นะครับ นี่ไงบ้านของฉัน มาม่า หนูมาถึงบ้านแล้วนะ เนี่ยบ้านของฉัน ก็คุยนะครับ ก็ฝากดูแลเซลล์ด้วยนะครับ ก็ ก็ต้องดูแลครับ สนขนาดนี้ รู้สึกว่าแม่ของเซลล์นี่จะมีการ์ดเซลล์ด้วยนะครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองคุยดูนะครับ ว่าเล่นไพ่ด้วยได้ไหมนะครับ เออ ได้ครับ แต่ว่าเรายังไม่เล่นครับ ไม่มั่นใจครับ เล่นเกิดแพ้นี่ยุ่งนะครับ ตอนนี้ก็ขอขึ้นห้องเซลล์นะครับ โย่ สควอ ยังขึ้นไม่ได้นะ ห้องฉันมันรกมากเลย เหรอ อยากขึ้นอ่ะ ไม่ได้ออกมาก่อน เออ แค่นี้ก็ไม่ได้อะไรวะ ตอนนี้ก็เดินกลับเมืองครับ เดินกลับโรงเรียนของเรานะครับ ก็ ทำการบ้านเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะครับ เคลียร์ภารกิจเสร็จก็กลับโรงเรียนนะครับ ไป รู้สึกว่าจะไปฟังผลนะครับ ฟังผลว่า ใครจะผ่านมั่งนะครับ ในภารกิจนี้ ใครจะผ่านการเป็นซีดนะครับ ก็ฐานบ้านเราครับ ตอนนี้ก็ save ไว้ก่อนนะครับ ก็ ถ้ามีจังหวะ save ได้ก็ save ไปนะครับ โอเค save เสร็จแล้วครับ แล้วก็ เดินกลับโรงเรียนกัน ก็พยายามเดินที่เป็นถนนนะครับ ตรงถนนนี้เราจะไม่เจอ monster นะครับ ถ้าเราเดินตาม โพรงหญ้าหรือว่าป่าไม้หรือว่าเดินแถวภูเขาน้ำแข็งหรือว่าเดินแถวชายหาดนะครับ ถ้าเราไปเที่ยวก็ อาจจะเจอ monster ดักตีหัวเราอยู่นะครับ เราก็พยายามหลีกเลี่ยงครับ โอ้มาถึงโรงเรียนแล้วครับ เอ้ย ถึงโรงเรียนสักที ใช่แล้ว เราไปรอฟังผลทดสอบกันเถอะ แล้วเจอกันนะสกอร์ บ๊ายบาย เราก็ไม่เดินนะครับ เรารีบนะครับ ก็มาดูด้วยเลือดกันก่อนนะครับ ก็ดูดครับไม่มีอะไรครับ ได้มาห้าอันก็โอเคครับ ดีกว่าต้องไปดูจาก monster นะครับ เป็นทางผ่านก็ดูดดูดไป ตอนนี้ก็เดินตรงไปครับ ตามเนื้อเรื่องครับ เดินไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆครับ วิ่งไป วิ่งไปอย่างเร็วนะครับ แหมผู้หญิงพูดอะไรเสียงแทรกเข้ามาในหูเรานะครับ เราก็ชอบฟังอยู่แล้วครับเรื่องเพื่อน แต่ฟังนิดๆหน่อยๆนะครับ พองาม โอ้เห็นคิดทิศกับซิดแล้วก็ซูอยู่ อยู่ตรงกลางนะครับ เราก็แวะเข้าไปคุยครับ ภารกิจสำเร็จแล้ว พวกนักเรียนทำได้ดีมากเลย แถมยังกลับมาปลอดภัยทุกคนอีก ก็คุยกันนะครับ คุยกันเรื่องภารกิจที่เมืองดอลเลตนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มแปลไม่ค่อยถูกแล้วนะครับ ว่าเขาพูดว่าอะไรกันบ้างนะครับ ก็ฟังไปครับ ก็คุยไปแล้วก็ฟังไปครับ นายทำได้ดีมาก ใช่แล้ว เขาคือนักเรียนที่ดีที่สุดของฉัน คิดทิศบอกนะครับ ก็ ซิดถามว่ารู้สึกยังไงครับ ก็บอกว่ารู้สึกดีนะครับ จริงๆก็กลัวนะครับ แต่ว่าเราก็พูดแบบว่าอย่าให้เขารู้ว่าเรากลัวนะครับ เราต้องซ่อนความอ่อนแอไว้ภายในตัวเรานะครับ ไปครับ หลังจากนี้ก็เดินไปทางขวานะครับ ก็ ก็เดินไปคุยกับไซเฟอร์นะครับ หัวหน้าของเรานะครับ หัวหน้าเก่านะครับ นายได้ยินอะไรเกี่ยวกับดอลเลตบ้าง ฮีโร่นะเขาไม่รอคำสั่งกันหรอก ตอนนี้ก็คิดทิศก็มา ประมาณว่าต่อว่านะครับ ไซเฟอร์บอก พวกคุณไม่เข้าใจหรอกว่าฉันรู้สึกยังไง ซูก็ตักเตือนครับ ซูก็บอกว่าไซเฟอร์ นายไม่ใช่ซีด นายหินหัวหน้าเป็นแค่ตัวตลกเท่านั้น ด่าแล้วก็ชิ่งครับ กลัวไซเฟอร์ฟันหน้าเอานะครับ มันทำเป็นเก่งไอ้นี่มันอารมณ์ร้อนอยู่ด้วยนะครับ มันอาจจะฟันหน้าเอาได้นะครับ เราอยู่แถวๆนั้นก็ต้องระวังคุมดาบนะครับ เพราะมันคิดจะฟันก็ฟันครับ มันมันไม่สนใจชาวบ้านนะครับ ก็ฟันลูกเดียวนะครับ เราก็ต้องระวังหน่อย ตอนนี้ซิดก็มาหาไซเฟอร์นะครับ ไซเฟอร์ ก็มาคุยนะครับ คุยตักเตือนอะไรเล็กน้อยนะครับ ก็คุยไปครับ เราก็แอบฟังเรื่องเพื่อนนะครับ ก็ฉันไม่อยากให้เธอเป็นเหมือนเครื่องจักรสังหารนะครับ ก็เขาก็หวังดีนะครับ หวังดีกับไซเฟอร์ ก็ไม่ได้เชิงต่อว่านะครับ นี่พนักงานมาแล้วครับ บอกว่าซิดจะมีงานที่จะต้องทำอีกเยอะเลยที่ออฟฟิศซิดบอกโอ้เป็นผู้อำนวยการนี่มันลำบากนะครับ น่ารำคาญนะครับ ต้องมานั่งบริหารโรงเรียนนะครับ แต่ถ้าเทียบกับรายได้ผมว่าก็โอเคนะครับ ถ้าผมได้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนก็ดีนะครับ เก็บค่าเทอมเด็กนะครับ สบายนะครับ คนละพันสองพันโอ้โห เก็บแบบผมเห็นนี่ผมยิ้มเลยนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ไหนบอกว่าเรียนฟรีครับ ไม่เคยเรียนฟรีครับ สมัยก่อนเก็บค่าเทอมนะครับ สมัยนี้ก็เก็บค่าโน่นค่านี่ครับ ค่าเท่ากันครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ